รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลาย
บางจาก up level ทุกไม่ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันอังคารที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2568 อยู่กับดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Energy Time นะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเรื่องราวพลังงานที่น่าสนใจ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เองเนี่ย ก็มีเรื่องพลังงานที่น่าติดตามน่าสนใจนะคะ มีเรื่องของการขุดเจาะสำรวจนะคะ เพราะว่าเราต้องมีการเร่งหาปิโตรเลียมแหล่งใหม่ๆแล้วนะคะ แล้วยังมีเรื่องของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวมีอะไรบ้างเนี่ย เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มต้นกันที่นะคะ ทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติค่ะ เขาเร่งเปิดสำรวจปิโตรเลียมบนบกนะคะ อันดามันนะคะ คุณวรากรพรหมโมบลนะคะ อธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติบอกว่า ทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเนี่ยได้เปิดให้ยื่นขอสิทธิ์สำรวจและผลิตปิโตรเลียมสำหรับแปลงสำรวจบนบกนะคะ ภายใต้ระบบสัมปทานครั้งที่ 25 จำนวน 9 แปลงค่ะ รวมพื้นที่นะคะก็กว่า 33,444 ตารางกิโลเมตรนะคะ ก็จะครอบคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 7 แปลงค่ะ ได้แก่บริเวณจังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น สกลนคร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ ขอโทษค่ะ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด และก็สุรินทร์นะคะ มีพื้นที่ภาคกลางด้วยนะคะ 2 แปลงค่ะ ก็ได้แก่บริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ จังหวัดลพบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม แล้วก็สุพรรณบุรีค่ะ โดยเปิดให้บริษัทที่สนใจนะคะ ยื่นซองคำขอและข้อเสนอระหว่างวันที่ 1 ถึง 16 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็คาดว่าน่าจะได้ผู้ชนะเนี่ยประมาณสักช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้ ซึ่งแน่นอนว่าจากข้อมูลทางธรณีวิทยานะคะก็มีการประเมินว่าจะพบก๊าซธรรมชาติเนี่ย7ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตนะคะก็คาดว่าน่าจะช่วงสำรวจประมาณจะมีเงินลงทุนในช่วงนั้นเนี่ยประมาณสัก 2,000 ล้านบาทนะคะนอกจากนี้เองค่ะก็จะมีการจัดสัมมนานะคะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเปิดให้ยื่นขอสิทธิ์สำรวจและผลิตปิโตรเลียมสำหรับแปลงบนบกนะคะครั้งที่ 25 แล้วนะคะโดยมีผู้ประกอบการนะคะบริษัทด้านปิโตรเลียมนักลงทุนทั้งในและก็ต่างประเทศเนี่ยเข้าร่วมมากกว่า 100 รายนะคะโดยการเปิดสำรวจและก็ผลิตปิโตรเลียมพื้นที่อันดามันครั้งใหม่หรือว่าครั้งที่ 26 เนี่ยก็มีการพูดถึงเหมือนกันบอกว่าก็ถ้าเปิดครั้งนี้แล้วเนี่ยครั้งที่ 26 เนี่ยก็น่าจะเปิดในช่วงปลายปีนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะก็สำหรับคนที่สนใจก็ลองไปศึกษาข้อมูลดูได้นะคะ ไปต่อกันที่เรื่องของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างดีกว่านะคะโดยคุณไพลินฟุ้งเกียรติผู้อำนวยการสำนักงานการเงินและบัญชีรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะหรือว่าสกนช.บอกว่าเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะได้มีการลงนามในประกาศ การกำหนดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนอัตราเงินชดเชยอัตราเงินคืนจากกองทุนและอัตราเงินชดเชยคืนกองทุนสำหรับก๊าซปิโตรเลียมหรือว่า LPG นะคะให้เปลี่ยนแปลงเงินส่งเข้ากองทุนในบัญชี LPG เนี่ยตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วโดยมีการปรับลดเงินชดเชย LPG ลงนะคะเหลือที่ประมาณ 2.41 บาทต่อกิโลกรัมจากเดิมเนี่ยเราชดเชยอยู่ที่ 3.44 บาทต่อกิโลกรัมนะคะแต่ว่าราคาขายปลีก LPG เนี่ยยังคงเดิมนะคะยังคงอยู่ที่423 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมนะคะก็ทำให้การชดเชยของกองทุนเนี่ยลด การอุดหนุนลงไปนะคะในขณะที่ราคา LPG ตลาดโลกเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ประมาณ610 เหรียญสหรัฐต่อตันนะขณะที่ตอนนี้เองเนี่ยบัญชีของ LPG ในส่วนของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะคะก็มีเงินไหลเข้าประมาณ 49.8 ล้านบาทหรือว่าเกือบ 50 ล้านบาทต่อวันแล้วนะคะแต่ว่าในภาพรวมของบัญชี LPG เองเนี่ยตอนนี้เชื่อไหมยังคงติดลบอยู่นะคะ 46,264 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะก็ถ้าต่อไปเนี่ยลดการชดเชยลงได้เนี่ยเงินที่ติดลบของในส่วนของ LPG เนี่ยก็น่าจะค่อยๆลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ ไปต่อกันที่รายงานข่าวนะคะจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะ จากกรณีที่ทางคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 เนี่ยมีมติให้ชะลอการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติม สำหรับกลุ่มที่ไม่มีต้นทุนเชื้อเพลิงแล้วก็ขยะอุตสาหกรรมปี 2565 ไปจนถึงปี 2573 ก็รวมอยู่ที่ประมาณ 3,668 เมกะวัตต์นะคะ แล้วก็ให้ชะลอการลงนามสัญญากับ 3 การไฟฟ้าเอาไว้ก่อนเนี่ย ก็มีการทำหนังสือไปทางคณะกรรมการกฤษฎีกาเนาะ โดยทางสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ.นะคะ ก็มีหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 9 มกราคม 2568 ถึงกฤษฎีกาบอกว่าขอหารือว่าทางกพช.เนี่ยสามารถที่จะชะลอการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติมและชะลอการลงนามสัญญากับ 3 การไฟฟ้าได้หรือเปล่าแล้วก็ทั้ง 3 การไฟฟ้าเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามหรือไม่นะคะก็ทางคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่2นะคะก็มีความเห็นออกมาแล้วโดยมีความเห็นว่ากพช.เนี่ยมีอำนาจที่จะมีมติชะลอการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนเพิ่มเติมและชะลอการลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าไว้ก่อนเพื่ออะไรเพื่อตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยให้ถูกต้องแน่นอนนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามทางกฤษฎีกาเองเนี่ยก็มีความเห็นเพิ่มเติมว่าการชะลอการลงนามสัญญาของการไฟฟ้าเนี่ยจะต้องมีการวางแนวทางการตรวจสอบถูกต้องมีตรวจสอบให้ถูกต้องเลยนะแล้วก็มีกรอบระยะเวลาการดำเนินงานที่ชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบมากเกินไปนะคะสำหรับคนที่ได้รับการคัดเลือกตามประกาศของทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.แต่มีความเห็นเพิ่มเติมค่ะว่าการชะลอการลงนามสัญญาของการไฟฟ้านะคะจะต้องมีการวางแผนวางแนวทางการตรวจสอบความถูกต้องและกรอบระยะเวลาดำเนินการที่ชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบมากเกินไปนะคะต่อผู้ที่รับการคัดเลือกตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.ด้วยค่ะไปดูกันที่เรื่องต่อไปเลยนะคะก็มีรายงานข่าวจากคณะกรรมาธิการพลังงานสภาผู้แทนราษฎรนะคะบอกว่าทางคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษายติแก้ไขปัญหาค่าไฟฟ้าแพงของกรรมาธิการพลังงานนะคะก็มีการรายงานผลการศึกษาหามาตรการและก็แนวทางที่เหมาะสมในการลดค่าไฟฟ้าให้อยู่ระดับที่เหมาะสมแล้วก็เป็นธรรมนะคะซึ่งทางคณะกรรมาธิการนะคะก็มีการสรุป 8 มาตรการด้วยกันนะคะก็จะประกอบไปด้วยค่ะ 1 นะคะให้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT นะคะสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภทซึ่งการชำระค่าไฟฟ้าเนี่ยเราเนี่ยต้องเสีย VAT 7% ก็ตอนนี้ต่อไปเนี่ยจะให้ลดเหลือ 0% นะคะซึ่งเรื่องนี้แหละช่วยลดค่าไฟฟ้าได้ประมาณ 32.24 สตางค์ต่อหน่วยนะคะแล้วก็อันที่2ค่ะให้ทบทวนแล้วก็ปรับปรุงเงื่อนไขการสนับสนุนการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะคะในรูปแบบการให้เงินส่วนเพิ่มราคารับซื้อไฟฟ้าหรือว่า Adder นั่นเองนะคะแล้วก็ยังให้การเงินสนับสนุนตามต้นทุนที่แท้จริงหรือว่า FIT สำหรับผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กหรือว่า SPP นะคะแล้วก็ผู้ไฟฟ้าขนาดเล็กมากหรือว่า VSPP นะคะโดยเฉพาะที่ให้ต่ออายุโดยอัตโนมัติทุก 5 ปี เพื่อให้สะท้อนต้นทุนการผลิตที่แท้จริงและไม่เป็นภาระกับประชาชนนะคะซึ่งในส่วนนี้จะสามารถลดค่าไฟฟ้าได้ 17 สตางค์ต่อหน่วยเนาะแล้วก็อันที่3ค่ะแนวทางที่3นะคะก็นำรายได้ค่าภาคหลวงและส่วนแบ่งกำไรของรัฐนะคะในส่วนของภาคไฟฟ้าเนี่ยมาลดต้นทุนค่าเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าให้กับประชาชนแทนการจ่ายให้แก่รัฐโดยตรงนะคะด้วยวิธีการตั้งงบประมาณรายจ่ายอุดหนุนให้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ซึ่งในส่วนนี้จะลดค่าไฟฟ้าได้ 12.55 สตางค์ต่อหน่วยนะคะมาตรการที่4ค่ะกำหนดให้หน่วยงานที่ใช้ไฟฟ้าสาธารณะเป็นผู้รับผิดชอบจัดหางบประมาณมาจ่ายค่าไฟฟ้าเองเพื่อลดภาระที่ประชาชนเนี่ยต้องแบกภาระในส่วนนี้ในปัจจุบันเนาะซึ่งภาครัฐเนี่ยอาจจะต้องสนับสนุนงบประมาณให้หน่วยงานที่มีงบประมาณไม่เพียงพอซึ่งในส่วนนี้เองนะคะจะสามารถลดค่าไฟฟ้าเนี่ยได้ประมาณ 10.32 สตางค์ต่อหน่วยนะคะมาตรการที่5ค่ะคือการปรับลดเงินนำส่งคืนรัฐของการไฟฟ้าทั้ง3แห่งจาก 50% นะก็ลดลงเหลือประมาณสัก 20% นะคะซึ่งอันนี้แหละอาจทำให้รัฐบาลเนี่ยสูญเสียรายได้ปีละ 16,820 ล้านบาทซึ่งจะสามารถช่วยลดค่าไฟฟ้าได้ 8.48 สตางค์ต่อหน่วยนะคะมาตรการที่6ค่ะให้ทบทวนสัดส่วนการนำเข้าก๊าซธรรมชาติหรือว่า LNG แบบสัญญาระยะยาวกับสัญญาราคาตลาดจรให้เหมาะสมนะคะเพื่อลดต้นทุนค่าก๊าซโดยการเพิ่มสัดส่วนการนำเข้าก๊าซ LNG แบบสัญญาระยะยาวนะคะจากเดิมเนี่ยที่ 43-47% ก็เพิ่มไปเลยเพิ่มเป็น 85% ของการนำเข้าทั้งหมดนะคะโดยในส่วนนี้จะสามารถช่วยลดค่าไฟฟ้าได้ 6.26 สตางค์ต่อหน่วย แนวทางที่ 7 ค่ะการปรับลดเกณฑ์อัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลที่ใช้ในการคำนวณรายได้ที่พึงได้รับนะคะของการไฟฟ้าจาก 30% เหลือ 20% ให้สอดคล้องกับการจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลที่จัดเก็บในอัตรา 20% ตั้งแต่ปี 2559 นะคะโดยในส่วนนี้จะลดค่าไฟฟ้าได้ 1.74 สตางค์ต่อหน่วยค่ะ 8 ค่ะ จัดตั้งคลังเก็บ LNG นะคะ เป็นเขตปลอดอากร เพื่อให้การนำเข้า LNG เนี่ยเกิดการใช้ประโยชน์สูงสุด ลดการนำเข้าก๊าซแบบเร่งด่วนเลยนะคะ หรือว่า Spot LNG ที่มีราคาสูง แล้วก็ให้สิทธิ์ในการยืมหรือว่าคืนเนี่ยระหว่าง shipper นะคะ แต่ละรายได้โดยไม่ต้องเสียภาษีเลย ซึ่งในระยะยาวเนี่ยก็จะช่วยลดต้นทุนการนำเข้า LNG ได้ ในส่วนนี้จะช่วยลดค่าไฟฟ้าได้ 0.48 สตางค์ต่อหน่วยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดที่ดิฉันพูดเมื่อกี้เนี่ย 8 มาตรการ 8 แนวทางเนาะ ถ้ารวมกันทั้งหมดทำได้ตามนี้นะคะ รวมกัน 8 มาตรการนี้ ก็จะสามารถช่วยลดค่าไฟฟ้าได้ 89.07 สตางค์ต่อหน่วยเลยนะคะ ก็ถือว่ามากพอสมควรเนาะ ซึ่งถ้าปัจจุบันเราเนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ ว่าปัจจุบันค่าไฟฟ้าของเราที่เรียกเก็บตามบ้านเรือนเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ4บาท15 สตางค์ต่อหน่วย ซึ่งถ้าเรารวม VAT ด้วยรวม ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะที่ 7% เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ4บาท44 สตางค์ต่อหน่วย ซึ่งจะลดลงได้ไม่น้อยกว่า 85.88 สตางค์ต่อหน่วยทำให้ค่าไฟฟ้าที่จะเรียกเก็บกับประชาชนเฉลี่ยทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3บาท58 สตางค์ต่อหน่วย ซึ่งอันนี้ไม่รวม VAT นะคะ ก็ถือว่าโอ้โหลดลงมาได้เยอะเหมือนกันนะ ถ้าทำได้ แต่ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าจะทำได้ครบทั้ง 8 มาตรการหรือเปล่านะคะไปดูกันที่ภาคเอกชนกันบ้างดีกว่านะคะ ก็ไปเริ่มต้นกันที่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนกันดีกว่านะคะ โดยคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทบางจาก และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะ บอกว่าปีนี้ค่ะ ปี 2568 นะคะ บางจากเนี่ยก็คาดว่าโรงกลั่นจะมีอัตราการกลั่นน้ำมันดิบนะคะ เพิ่มขึ้นเป็น 8% นะคะ เป็น 280,000 บาร์เรลต่อวันนะคะ เพราะว่าปีนี้เองบางจากเนี่ยไม่ได้มีแผนที่จะปิดซ่อมบำรุงใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่าจะช่วยอุดหนุนนะคะ ช่วยหนุนยอดขายของเขาทั้งปีเนี่ยให้เติบโตราว 5% นะคะ ไปอยู่ที่ 1,210 ล้านลิตรค่ะ ในขณะที่การกลั่นนะคะ ปีนี้เนี่ยก็มองว่าน่าจะดีขึ้นจากปีก่อนเหมือนกันนะคะ โดย 2 เดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ยก็เฉลี่ยที่ประมาณ 6 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลแล้วนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยทางบางจากเองเนี่ยก็จะขยายกำลังการผลิตก๊าซแล้วก็น้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยเพิ่มอีกเป็น 50,000 บาร์เรลต่อวันนะคะ ก็ถือว่าจะมีแผนการขยายการลงทุนที่ค่อนข้างจะ เพิ่มขึ้นเนาะ โดยมีการตั้งงบลงทุนเอาไว้นะคะ ปีนี้นะคะก็ 50,000 ล้านบาทเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยประมาณสัก 40,000 ล้านบาทเนี่ยจะไปใช้ลงทุนในธุรกิจ Green Power หรือว่าธุรกิจไฟฟ้าที่เป็นสีเขียว แล้วก็ยังมีธุรกิจทรัพยากรธรรมชาติด้วย ก็แบ่งกันอย่างละ 50% นะคะ ส่วนโครงการพลังงานลมในเวียดนามนะคะ ก็ตอนนี้มีอยู่ 99 เมกะวัตต์เนาะ ใช้งบลงทุนประมาณ 4,500 ล้านบาทค่ะ จะเป็นการลงทุนในปีนี้นะคะประมาณสัก 1,800 ล้านบาทก็คาดว่าน่าจะเริ่มรับรู้รายได้เนี่ยในช่วงแรกของปีนี้นะคะสำหรับธุรกิจใหม่นะคะก็มีการลงทุนที่เหมืองโพแทสนะคะกำลังการผลิต 4.34 แสนล้านตันต่อปีนะคะก็คาดว่ามูลค่าการลงทุนเนี่ย 4,500 ล้านบาทค่ะก็จะใช้ในปีนี้ประมาณสัก 500 ล้านบาท แล้วก็จะเริ่มรับรู้รายได้กลับมาเนี่ยจากเฟสแรกนะคะในช่วงไตรมาส 1 ของปี 2571 นะคะแล้วก็จะรับรู้รายได้ทั้งหมดเลยเนี่ยคือปี 2572 ค่ะ ส่วนธุรกิจโรงกลั่นและการค้าน้ำมันนะคะโครงการ VLCC นะคะก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างการปรับปรุงท่าเรือนะคะในโรงกลั่นศรีราชาให้ใหญ่มากขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อรองรับเรือขนาดใหญ่นะคะซึ่ง VLCC ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะคะสำหรับโรงงานหน่วยผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนจากน้ำมันพืชใช้แล้วหรือว่า SAF นะคะก็ใช้เงินลงทุนประมาณสัก 8,500 ล้านบาท อันนี้บอกว่ามีความคืบหน้า 93% แล้วนะคะ ก็น่าจะเริ่มเดินเครื่องเชิงพาณิชย์หรือว่า COD ได้เนี่ยภายในไตรมาส 2 ของปีนี้ค่ะ ในขณะที่กลุ่มธุรกิจตลาดนะคะก็ตั้งเป้าว่าจะขยายสาขาปั๊มบางจากเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 100 สาขานะคะทำให้จำนวนของสาขาปั๊มบางจากเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 2,200 สาขาค่ะ ส่วนธุรกิจพลังงานสะอาดนะคะตอนนี้ก็มีโครงการที่อยู่ระหว่างการพัฒนา 872 เมกะวัตต์คาดว่าปีนี้จะมีการ COD อีกนะคะ 389 เมกะวัตต์ค่ะจะแบ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่เวียดนามนะคะ 99 เมกะวัตต์เมื่อสักครู่นี้เนาะแล้วก็ยังมีโรงไฟฟ้าพลังงานลมนะคะในลาวอีก 290 เมกะวัตต์ค่ะอันนี้จะเดินเครื่อง COD ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะคะส่วนธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพค่ะบอกว่าปีนี้น่าจะมีผลการดำเนินงานที่เติบโตขึ้นเพราะว่า B100 เนี่ยตอนนี้เองเนี่ยยังอยู่ในราคาที่ดีอยู่นะคะแล้วก็เอทานอลเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำมากปีนี้เนาะแล้วก็บอกว่าปีนี้เองเนี่ยจะมีการผลิตเนี่ยได้เต็มกำลังการผลิตเอทานอลทั้ง3โรงเลยนะคะก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับบางจากปีนี้นะคะก็เห็นมีการขยายตัวมีการลงทุนต่างๆเพิ่มเติมมากมายเลยนะคะก็ถือว่าน่าจะเป็นปีที่ดีปีหนึ่งของบางจากนะคะ ไปดูบริษัทลูกกันบ้างอย่างบริษัท BCPG จำกัดมหาชนนะคะโดยคุณระวีบุญสินสุขประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท BCPG จำกัดมหาชนนะคะบอกว่าปีนี้เองค่ะทางบริษัทนะคะก็ตั้งเป้า EBITDA เติบโตขึ้นกว่า 30% จากปีก่อนนะคะก็เป็นผลมาจากมีการลงทุนใหม่ๆเนี่ย 5% ที่เหลือเนี่ยก็มาจากธุรกิจปัจจุบัน โดยเฉพาะโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ CCGT ที่สหรัฐอเมริกา 29% นะคะ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ 20% พลังงานลม 3% เขื่อนในลาว 12% นะคะ แล้วก็แทงก์เทอร์มินอลเนี่ยอีก 11% นะคะ โดยทาง BCPG บอกว่าปีนี้เขาจะใช้งบลงทุนประมาณ 32,000 ล้านบาทนะคะ ใช้ลงทุนในโครงการต่อเนื่อง 42% แล้วก็ลงทุนในโครงการใหม่เนี่ย โดยจะเน้นการควบรวมหรือว่าการซื้อกิจการเลย โดยจะโฟกัสไปที่พลังงานทดแทนในประเทศที่ถือว่ามีฐานธุรกิจอยู่แล้วนะคะ โดยการลงทุนในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการจัดหาที่ดิน เพื่อทำธุรกิจพลังงานหมุนเวียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ และก็ยังมองหาโอกาสที่จะเข้าซื้อกิจการโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนด้วยนะคะ โดยขณะนี้เองเนี่ยก็อยู่ระหว่างเกณฑ์การเจรจาหรือว่า M&A โรงไฟฟ้าพลังน้ำที่แล้วเสร็จแล้วหรือว่าก่อสร้างเขื่อนใกล้แล้วเสร็จที่ลาวด้วยนะคะ ส่วนฟิลิปปินส์เองเนี่ยก็มีการเจรจากับ partner ในการลงทุนโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์ค่ะ ส่วนการลงทุนในสหรัฐนะคะ ก็มองหาโอกาสการลงทุนพลังงานทดแทนเนี่ยมากขึ้น รวมไปถึงการซื้อโรงไฟฟ้าพลังงานลม แล้วก็เอามาปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยมีการลงทุนโรงไฟฟ้าก๊าซ 4 โรงด้วยกันนะคะ กำลังการผลิตก็ 857 เมกะวัตต์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะคะ ที่มีการขยายการเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะสำหรับ BCPG นะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เสียดายจังเลยอยู่คนเดียวเนาะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ thainews-online.com เว็บไซต์ energytimeonline.com นะคะ หรือว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram Podcast TikTok หรือว่า X นะคะ ก็สามารถให้กำลังใจกันได้ทุกช่องทางเลยนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลาย